กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องจ้าบาตอนนี้เฮาก็มาฮื้อเบ็ดจ้าพี่น้องจ้ามาฮื้อเบ็ดแล้ววันนี้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้าฝนสิตกมากู้เบ็ดก่อนยังยุบไปจ้า
สวัสดีจ้า มากู้เบ็ดพี่น้องเอ้ย กับบรรดาลูกชาย
ที่ตัวหนึ่งยังมันไปใช่ไหม
อืม
ยิน คือพรุ่งนี้จะไปมาท่าอยู่แท้พี่
สวัสดีจ้า
เบิ่งเด้อเด้อเหยิงเด้อเด้อวันดีอยู่เด้อเด้อ
พูนลูกชายก็อยู่พูนพี่น้องจ้าเนาะเผารถจ้าขี่รถมา
ลุมขึ้นลงไปบ้างลุมวันวันนี้จะหาเธอน้ำปลาไหล
อืม ไปจ้าตามหลังกันต่อยๆพี่น้องเอ้ยไปหากูบงกูเบ็ด
วิน
กสิพากันเมื่อจ้า
อยู่เด้อเด้อพากันอยู่เลยเด้อ มาอยู่เทงพี่ พรุ่งนี้จะไปลงห้วยนะมาอยู่ท่าอยู่เทง อย่าไปอยู่นะขี้ดินนะให้มาอยู่เทงพี่
นี่ดิ
นี่เด้เทงนะพวกยืนอยู่นี่ พากันมาท่าอยู่พี่
ขี่รถขี่มาพี่ก็ได้รถนั่น ขี่มาพี่ก็ได้รถนั่น พี่น้องจ้า มีทางแนวขุบจ้าแล้วก็มีทางแนวแทงเอาปูเอาป่าได้พี่น้องเอ้ย จะข้าสิได้หน่อยละจันได้เพราะว่าเฮาตอนเฮาเมื่อน่ะเห็นไพ่ข้าเจ้าพี่น้องอยากเข้ามายาม เบ็ดเฮาก่อน อืม เฮาเมื่อกินข้าวแล้วจังมายามมากู้พี่น้องตอนนี้ก็คือมากู้เบ็ดจ้า ก็จังรอเบิ่งเด้อพี่น้องจ้าว่าป่าเฮา แต่ใส่มานี่ได้หน่อยสำหรับจากสิเมื่อให้เบิ่งอยู่เฮือนจ้าอยู่กระทังของเรานั่นเองนะจ๊ะ โอ้ยบ่คือเด้ เนาะไปพี่น้อง ปลายังเฮ้ย ปลายัง
โอ้ลูกแต่ว่ามันหยุดทุกคน
ปลาคอ ตายแล้วพี่น้อง
ก่อนมันหัวหัวนี่เอาเข้าที่นี่ว่ามันมันพูด หัวที่ตู้ให้กินได้เดี๋ยวมันตัวมันเมาไม่น่าจะมันยุดตู้
อืม บ่ได้ซ้ำพี่น้องจ้าเอา แหลมมาแทงเอาก็บ่ได้ซ้ำ พากันมาหากูเบ็ดจ้าตอนนี้ก็คือน้ำปุ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำจะมาก้มนะนี่น้ำมาก้มนี่ก็พี่
อืม
ถ้าหลบหูมันหัวหูคอตัวน้อยน้อยหลัง น้อยไงขอโทษนะ
แล้วปลาดุกข้างในนี่เราบ่กินเลยบ่
นี่จะไปเสียโอ้ที่ไหนก็พอได้ก็เป็นแนมรันมีแนมแต่เงามากเลย
จ้าพี่น้องจ้าลูกชายมานป่าคอใหญ่พี่น้องจ้าเออปื้ เต็มไม้เต็มมือ
นี่มันดูเอ๊ะจะเยอะหูโหมา อ่าเนี่ย ได้ได้
<laughs> จ้าแต่ปลาคอใหญ่พี่น้องจ้า โห มาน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 พัดตะลงมาพี่น้องก็ได้โลดจ้า
มายุมัน ไม่ได้เห็นเลย ไม่เห็น
ป้าพอบ่เห็นป่าว่าสนุกทรายพอนะพี่น้องบ่เห็นป่าป่าคอตัวบางใหญ่ว่าบ่เห็นป่า อืม ได้พี่น้องไป ติดตามอีกพี่น้อง จังได้กับมันมาละกันเนาะ ปลาเค็งหรือปลาขาว ถึกอีกแล้วพี่น้องจ้าถึกอีกแล้วปลายังลูก ปลาเค็งจ้า เออ
ปลาดุกถึงแล้ว
เอาถือบ่
อยู่ยังดิ
เน่เน่เอาตัวนี้ก้อนพี่น้อง มาตัวนี้ก้อนจ้า เออ อย่าหล่นนะจ๊ะ เนี่ยได้แล้วจ้าได้แล้วมาเลยๆเอาเอาน้องมึงมานำเด้อเนี่ยนี่เด้อ <laughs> เด็กตะเล็บหนามาอยู่
เอามาแต่ว่าพอข้อไว้
อ่ะโอ้ย อืม
เนี่ยปลดแล้วไม่ปลดเอาเขาได้
ปลาเค็ง เค็ง ได้ทั้งปลาเค็งได้ทั้งปลาดุกพี่น้องจ้านี่ปลาเค็งจ้า ปลาเค็งน้อยลอยล้านตัวนั้นกับปลาดุกจ้าสิตัดเงียงมัน ถือเล็กตะเล็บมาเลยพี่น้องเอ้ย
นางยากมันซับ
นี่คือปลาเค็ง อย่ามันสับพี่น้อง
โอ้คนกินเหลือกอีแล้วตัวเนี้ย ดึงไม่ตายอี
อะไร
โอ้กินเหลือกเลย ตัวน้อยกินเหลือกตัวโลกนึงนะ
อืม
กินทำดึก
บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้องอืม จ้า ได้แล้วปลาดุกกับปลาเค็งพี่น้อง ไป
เป็นมือเลยเนาะ
เอาทางหน้าอีกจ้า แล้วพี่น้องจ้าได้อีกแล้วปลาเค็งจ้าปลาเค็งพี่น้องเออ
มันขั้นแต่มันจ่องอันนี้นะ
เออเออเออ นะจ้าปลาเค็งปลดเลยจ้า ได้ปลาเค็งอีกแล้วพี่น้องจ้า
เขามากินเลิกแท้
คือมานปลาเค็งบ่รอบนี่ผัดหึ
โอ้ยังไม่ได้ชน มันจะเอาออก
อืม ตัวนี้กับปลาเค็งพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า ปลาเค็งน้อย ลอยลานจ้า นะจ้ากระบอกโฟกัสให้กูเลย เนาะเอากระสร้างมันนี่แหละ
ตั้งคือถือพวกนี้กันนะ
ได้จังสิละ อืม
เอ้ย
เลิกจ้า
มันลึกตะจะได้นำแบบนี้จะได้ ตั้งนี่ก็ตั้งย่างบอลนี่เลย
อืม เอา ปลาเข็งพี่น้อง สองตัวแล้ว ตัวที่สองจ้ะ
คือมันสด เต็ดขึ้นย่างบ่ โอ้
มันเกินลงท้องผมจัก
เที่ยวลงลึกแค่ ปลาน้อยๆกับปลาใหญ่นะคือกินได้ตื่น
นี่เลยคือกินเลิกตายแทะกินฮอตพื้นท้องกินฮอตท้องคุณบอก วางนี่และปีกนะแมนบอก
บ่ ตัวมันนี่ ไม่ได้จำนะมันอร่อย
จ้าพี่น้อง ปลาดุกจ้า ต้องได้ใส่กระใส่กระต้องเอาพี่น้องเอ้ย
อย่ามันรุด
อย่ามันหลุดจ้าติตัดจาน กระต้องนะเด้อ
ตัดแล้วนะ ไม่ใช่
ตัดทางในแต่ว่าอืม เนี่ย ตัดเงียงพี่น้องจ้าเพราะว่าเงียงแหลม ปักบาดได้ก็ปวดชามจีมือก็บ่เศร้าพี่น้อง
นักดิน
บ่ บ่แมน
พวกมันอยู่น่ะบ่ เขาอยู่หลุมพี่เด้อ ลุมเจ้า ผู้เขาอยู่ผู้ไฟ เรื่องก็ยังร่างกายเลย
ในใส่เชียงใดเชียงอันนี้นะกระเชียงเข้าสองอันนั้น
อยู่ถึงผู้ใด อยู่เถิง
อยู่ถึงในเชิญนี่เออ
หลุดจะไปแล้ว ทำไมไม่กระตองนี่ไม่ได้กินเนาะ
หืม
เนี่ยวันนี้มันยังไม่ออกเลยนี่
ออกมาได้เลย ลุ้นพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แต่ละตู้นะครับว่าปลาดุกแล้วมันยากมันมีเงี่ยงนี่ยากน้ำตัวเดียวนี่
ไปหลุดเหตุอยู่ข้อง
ตัวบคัดบอกงามันนะ
ดึงมึงในทุกขวาด้วยแล้วแหละ
ได้พี่น้องไปจังรอติดตามทางหน้าอีกนะจ๊ะ
ตับปีนเข่านี่
อืม
แต่ยันปีนเข่าดาบ จริงเอาเลย เห็นบ่ นี่หนองนะ
ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องจ้า มาแต่ปลาดุกน้อยเดี๋ยวเอาแต่แม่เฮ้ยไม่ใช่ว่ามันฟุดปิดลงอีกซะ นี่พี่น้อง ปลาดุกของเราก็ประมาณนี้จะต้องได้ตัดเล็บตัด เงียงพี่น้องพี่น้อง อืม
มันก็พ้นใจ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 เลยเด้อ
อืมนี่จ้า ได้แล้วจ้ามานปลาดุกนี่แหละพี่น้องแต่ว่าปลากดรอบนี้ยังบ่เห็นเถื่อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ในใส่งูนะเฮ้ย
ตัวอยู่นะ
นี่จ้าพี่น้องจ้างูสิงจ้าพี่น้องนี่ขาวลีแลนด์อยู่นี่นะ นี่ละจ้าเพิ่นนอนคดอยู่กับป่ายไม้พวกนี่
บ่มีคนเลือกยังเลือกที่ปุด
งูสิงจ้ะ เนาะเนาะไปพี่น้องย่านเด็ก เห็นอะไรมานั่นคือปลาถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วจ้าเต้นอยู่ดาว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  ถือจ้า อันนั้นแม่เฮ้ยจ้านั้นมันสิรุดไปแล้วนะ ปลาดุกน้อย อืมโอ้ย กล้องคอยกับโฟกัสคนเลยพี่น้องเอ้ย อืม
แต่ปลาดุก
ไพ่บ่พอแล้วมันบ่โฟกัส
จะหลุดนี่นะ
อืม ลุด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  จ้าพี่น้องจ้า ใส่เล็กตะเล็บนะมาตัด <laughs> มีแต่โตซ้ำนี่พี่น้องบอกกระบอกใหญ่พอดีปีกนั่นแหละอืม
อ๋อเสียงเบ็ดชีล่างนี่ท่านเนี่ยหมดละ
ตัดลุ เบิดแล้วจ้าวันนี้ก็ได้เนาะ
ป่าจะคิดว่า
ใส่เบ็ดปากกะสีหายเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนผู้นแหละพี่น้องเนาะ มาเลยตัดเงียงเอาจ้า เพราะว่าอย่ามันปักเนาะ
เจ้าของ
ของก็อยู่น้ำลาวผู้นแหละ จ้านะจ๊ะ เรายังไปเอาเบ็ดอีกสี่ลังแล้วก็จะสิโง่พี่น้องจ้าเพราะว่าหมดแล้วเนาะ
ตัวเอาอ้อแล้วตัวประมาณจะมาเขาก็ต้องมาป่า
ไปเลยบ่
มันโหน้ำไรนี่ป่านะ
ไป จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ฮือเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง ก็พากันเลาะหา ซักกับป่าพี่น้อง เออ
ไปตรงนี้
เพราะว่าเหยื่อเฮาเบิดแล้วเฮาสิแซมขึ้นลังก็บ่ได้แหละ ก็เลยว่าพากันเลาะหาแทงเอาซะเนาะ
อ่าลูกที่แรก
ตามแคมตะพัง ห่วยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหตรงนี้บอกปะ
จากสิให้เบิ่งบาดเมื่อพี่น้องว่าปลาเฮาได้น้อยหลายส่ำใด นะจ้าวันนี้ก็ได้เยอะอยู่เป็นการใส่เบ็ดที่ม่วนแฮงพี่น้อง
มาแค่พี่
เลิกบ่
มันเลิกวันนี้นี่ห้ามนี่เกินนี่ เรียกคือคือคือ
ได้บ่เฮ้ย
อืม
ปลาขาวพี่น้อง บ่ได้
ไปกันนี้ได้กันขึ้นขึ้น
ได้บ่ บ่ได้ ตักบ่ได้พี่น้องจ้าตักได้ก็บ่ได้มันบ่คือใส่เบ็ดเนาะ
มันเต้นขึ้นเลยบ่
ตั้งแต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้จ้า
แต่ห้ามก็ลงอยู่ตอนนี้
ปลาดุกพี่น้องจ้าปลาดุกจ้า เอาบ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลาดุกกำลังบีนน้ำพี่น้องจ้าบืนน้ำเอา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 เห็นบ่บ่ อันนั้นแม่ เห็นอะไรเห็นอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นเอาเลยเอาเสียบเสียบ จุบ จุบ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  อืมพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใหญ่พี่น้อง
โอ้ยมันก็ก่อน
น้ำก็อยากเสียงดังเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ
เอาได้ไหมว่ามันไม่คือว่าไม่ถึงก็ ไปมันถึงก็รู้ก็
บ่เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปอีกแล้วจ้ารอรุ่นพี่น้องว่าฮะสิได้บ่ปลาดุกใหญ่ตัวนี้ เนาะ ไปแล้วบ่ โอ้บ่ได้ซ้ำ เสียดายเด้เนาะ ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ไม่ออกดอกหนูก็ วันนี้เอามา
ไปแล้วบ่จ้าเคย
อันยังมองได้ไปยังเพื่อนเลย ลูก เดินไปด้วย
ไม่รู้ในสายเห็นอยู่ ใส่ จุบ อันนั้นไม่รู้ <laughs> รุ่นพี่น้องเฮ้ยตัวเดียวดิ ตัวเดียวดิพี่น้อง ตัวเดียวจ้า อืม บ่เห็นอีกแล้วพี่น้องโอ้ย
นี่ผู้แดงแดงนะอย่างนี้ตัวตัวแดงนี่ที่เขา
สองตัวพี่น้องทั้งตัวดำตัวแดงจ้าเออรุ่นพี่น้องรุ่นได้บ่ ทางนี้ก็รุ่นคือกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นเนาะพี่น้องพันขุนโพโลไปเลยของเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เฮ้ย ใส่เฮ้ย เอารุ่นพี่น้องรุ่นจ้าได้บ่ปลาดุกตัวนี้ ได้บ่ ได้บ่ได้บ่ เสียงน้ำก็อยากดังในเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเจ้า ไปแล้วบ่จัก
นี่ตัวมันชอบใช่ไหม
ในสายในสายเอานะแม่
เนี่ยไม่ลอมนะเนี่ยเด้อ นั่นมันนุ่มไปนุ่มมาไม่ลอมนะ
ได้บ่ ได้บ่พี่น้องรุ่นจ้ารุ่นจ้า อุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วพี่พี่พี่ลูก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 ขึ้นมาพี่ลูกอุ้ยแม่จูโอ้จุยจุยจุยโอ้ยเอ้ยนี่ตุลูกลูกไปแล้ว
เอาของยายพอแล้ว โอ้ยอย่าขุบไปยัง้ยิง
โอ ย เพราะว่ามันลงเฮ้ย
ลงไปฟังนี่นะลูกมาไปจอง
บ่ได้พี่น้อง
โอ้ยอย่าคุมจะหินไปยังยิงมันตัวโลกนำผู้ลูกอยู่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาดุก จ้าเฮาสิเอาบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันไม่เงี่ยงอย่ามันปักมือเนาะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง เพราะว่าอย่ามันไหลกลับ
มันอะไรไอ้มันกระนกคุกคุกมาคือ ตอนผู้ข้ามือหลังนี่ก็จะคุมจะหินก็กระย่านเนาะ
อืม
เงง อู้ดำผู้ลูก
บ่ได้ซ้ำ ปลาคอพี่น้องจ้า
เดี๋ยวจะได้เอาปลาเค็งนี่
ได้จ้าถึงเรียบร้อยพี่น้อง
ยังจะสองตัวแห้ง
ปลาคอ ในใส่เฮ้ยเอามาของนะ
นี่นี่ปลาเค็งนี่นี่นั่นน่ะตัวนั่นแค่อันหนึ่งนั่น
อืม
เออ
ปลาเค็งพี่น้องปลาคอบ่
อืม
อืม
อุ้ยมีถือนี่นี่อยู่บนเก้านะ
โอ้ยมัน แนวแทงมันอันนี้
นี่นะนี่นี่นี่ นี่บนเก้านี่
อืม
นี่บนเก้านี่คุมมุมนี่เอาก้อนนะ
นี่นี่นี่เอาปลาเค็งนี่ซะก่อนนี่
นั่นนั่นเออปลาข้อนั่นนั่น นี่นะปลาข้อนี่นี่บนเก้านี่ มันตัวแท่งได้นี่ นี่เออนั่นแหละนะ
จะหาแทงปูแทงปลาจ้ะ
นี่ตัวหนึงนี่แท่งเอาตัวนี้ใกล้ๆกันนะแท่ง
ชอบ
นั่นนั่นนั่น โอ้ยยังบ่ถือ
ได้ละตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาคอน้อยก็เอาจ้าเมื่ออุเมื่อเอาะใส่กัน
มาเถอะ ตั้งเขาเขาลงมาซื้อ
ไป ลงเลยดิ ไปแพ้เขาไม่ จุ่มลงเลย
นี่เอาตัวนั้นนะผู้หนุ่มอยู่นะนะบอดเก่านะไปจังไปเราสั่งเขาเขาจะลงมาซื้อเอา
อืม
ไปสั่งเขานะ มาดิ
แทงปลาพี่น้องเลย
โอ้
เสียงพลหรือเสียงเงินตาด หืม
ไม่ได้แค่ยาวมันตัวน้อยไปไปไป
ไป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 พอแล้วเสียงพ้นมาเลยหรือเสียงตาดเอิดเอิดนี่หืม ไปพี่น้องจากเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยว่าเขาได้น้อยละสำใดผลงานของวันนี้
โอเคไม่แม่นะเบาก่อนเบาก่อน
เป็นอะไรเฮ้ย
เป็นแบบเป็นลุมเด้อแม่นแม่นแม่น
ปลาดุกพี่น้องจ้าปลาดุกอีกแล้วจ้าว่าสิเมื่อไรกันยัง เลาะมาภาวะเห็นอีกแล้ว
เนี่ยเป็นเรื่องติดต่อมาเห็นน้ำจิ้มด้วย เอาคนนี้ได้เนาะแม่นเด้อ มันลงนี่บ่แห้ง
อืมวางนั้นแล้ว
โอ้ยมันเข้าได้มันโผล่ไปแล้ว มีโผล่นะนะ
ไปแล้วเฮ้ยบ่ไปแล้ว
โอ้น้ำที่คุณโอ้ไม่ได้ที่แต่แล้ว
ไปไปเมื่อเมื่อ
กันเห็นปักอยู่เหลือ ตายนะ
มาจ้าพี่น้องจ้าไปรอบสองนี่จ้า นี่จ้าได้ปลาดุกอยู่ที่สามสี่ตัวแล้วก็ปลาขอโตหนึ่งแล้วก็ปลาขอน้อยหลายโตอยู่อ่ะขอบลูก ตัวนี้ก็คือส่วนหนึ่งพี่น้องจ้าอีกส่วนปลาขาวเออ
ฉันแทงเอานะ
ปลาขาวป่านะเฮาใส่ตู้ไว้แล้วใส่ขี้แล้วก็ใส่ตู้ไว้แล้วพี่น้องจ้า เนี่ยเอ้ยใส่เบ็ดเทื่อนี่ถือว่าม่วนแห้งพี่น้อง ใส่ตามลำห้วยจ้าเฮาบ่ได้ใส่ได้อยู่ไฮนาเนาะพี่น้อง
เอาปลาไปปิ้งนะ
เออเอาตัวนี้ไปปิ้ง
ปลาไว้อยู่ไปหน่อย
เดี๋ยวลูกปลาดุกเดี๋ยวเอาคลิปเอาเอาเอาเล็กคลิปแล้วไปคลิปเอามันตายแล้วนะ หักเงียงมันหมดแล้ว
จับเอาเลยตัวปลา
อืมก็แงงอยู่นะ
ปลาเก่งนะกระต่ายเนี่ย
อย่าไปปิ้งพี่น้องจ้า
มึงได้เนี่ยอันนั้นแหละ
เออเอาตัดเอาแล้ว
หอยก็นี่หอย
พี่น้องจ้าก็ประมาณนี้แหละเออ
กบเลย
กบปิ้งลูกเอาใส่ของเอาไว้ซะ เนาะพี่น้องจ้าเออได้สำนีแล้วจ้ามาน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  สภาพบ่ได้เลยพี่น้องจ้าเอาไปว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้ก็แล้วกันคลิปนี้ก็สิไว้ลงมืออื่นพุ่นแหละพี่น้อง เนาะจะติดตาม ว่าเราจะไปไหนกันพรุ่งนี้นะจ๊ะไปแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า นะจ๊ะ กิ้ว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 